หากดวงใจฉันมีปีกบิน ลางลอยเมฆินได้ดังฝัน จะอยู่ไหน ไม่เคยหวั่น ฉันบินมาพลันอยู่ใกล้เธอ แต่บัดนี้เราห่างกันสุดกู เธอคงไม่รู้ว่าฉันพร่ำเพ้อ คำเช้า ทุกวันฉันเฝ้ามองเมื่อ คร่ำครวญเรียกเธอหาเธอเรื่อยมา
ตอนนี้ภาษาอะไรต่อคะ
ภาษาจีน
เอาจีนก่อน
ภาษาจีนอ่าจีน
ภาษาไทยผ่านไปแล้ว
เมื่อกี้ไปเซี่ยงไฮ้มา
我的幸福在这里，因为这里有你，从此不再心万里，我不愿再分离。岁月远方的壮丽，我只愿和你相依，心里的远方不及和你在一起。
ญี่ปุ่นนะตอนนี้ญี่ปุ่น ฮอนด้าซูซูกิ
อาริกาโต้แล้วป่ะ
โตโยต้า
ฮานามิ 嵐も吹けば雨も降る女の道をなぜ険しい君よ頼りに私は生きるここに幸あり青い空รา
เมื่อกี้นี้นะคะ
เจ้าของเพลงเจ้าของเพลง
เครื่องบินเนี่ยมัน
เป็นไงคะ
โดนหมอก
โดนหมอก
ระบบไฟช็อตหมดเลย
ที่เซี่ยงไฮ้
ตอนนี้แก้เรียบร้อย
<laughs> ตอนนี้มาโตเกียวมาประเทศไทย smooth ค่ะ smooth
มาถึงประเทศไทยแล้ว smooth
smooth
เฝ้าแต่ครวญเสียงเพลงฝากลม เพื่อคลายทุกตรมท่วมอุรา ฝากกระซิบถึงเธอว่าทุกคำสัญญาจดจำมัน อีกไม่ช้าคงกลับมาสู่ เคลียคลอชื่นชูเหมือนดังไฟฝัน ยิ่งคิดคราใดฉันยังใจ หวั่น
หากเธอแปรผันฉันคงขาดใจ
ฉันคงขาดใจ
ありがとうございます
谢谢你。
ขอบคุณค่ะ อันนี้เซซินี่เหรอ โอเค ค่ะ เพลงนี้นะคะ ดั้งเดิมก็เป็นน่าจะมาจากญี่ปุ่นไหมฮะ
นะคะ
แล้วก็เพลงจีนนะคะ แล้วเพลงไทยก็ขอทำนอง ยืมทำนองมานะคะ ใส่เนื้อร้องไทย
ดังที่สุดเลยค่ะ
โอ้ขอบพระคุณค่ะจิตติมาก็เลยต้องติดปีกมาตลอด
คือ ใช่
สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณพี่หน่อยค่ะ